สามารถ control ผ่านเจ้าตัวนี้เนี่ยได้หมดเลยนะผมผ่านโปรแกรม Daw ไม่ว่าจะเป็นการ control ปรับแต่ง track ต่างๆนะผมรวมไปถึงการปรับแต่ง plugin ต่างๆนะก็ถือว่าสะดวกมากๆนะผมในการใช้งานทางร้านเราเนี่ยก็ใช้กันอยู่ประจำในห้องสตูดิโอตรงนี้เลยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Pro Review ครับผมวันนี้มาอยู่กับผมเปาเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้นะผมผมพาทุกท่านมาดูอุปกรณ์หนึ่งอย่างนะผมที่ควรมีอยู่ในสตูดิโอเลยผมไม่ว่าจะเป็น home studio เล็กๆก็ตาม หรือเป็นสตูดิโอขนาดใหญ่ก็ตามผมถ้ามีสิ่งนี้เนี่ยก็จะช่วยในการทำงานคุณให้สะดวกมากขึ้น และสำหรับวันนี้นะผมผมพาทุกท่านมาดู fader นั่นเอง ซึ่งเป็น fader ขนาดใหญ่มากๆผม วันนี้เรามาอยู่กับเจ้า PreSonus Faderport สิบหก ครับผม สำหรับ Faderport Series นะผมก็ที่หลักๆที่เราเห็นในตลาดเนี่ยก็จะมีรุ่น สิบหก นะผมรุ่น แปด แล้วก็ถ้าใครเคยเห็น Audio Interface ที่มีหนึ่ง Fader ของ PreSonus เนี่ยก็มีด้วยเช่นกันนะครับสำหรับวันนี้นะผมที่ผมจะมารีวิวเนี่ยก็คือตัว สิบหก นะผมก็เป็นตัวใหญ่ละที่มีฟีเจอร์ที่เรียกว่าจัดเต็มมากๆให้กับโปรแกรม ดี เอ ดับเบิลยู นะผมก็ใช้งานครอบคลุมกับทุกโปรแกรมเลยนะผมแต่ว่าถ้าใครใช้ Studio One เนี่ยอาจจะไม่ต้องไป config อะไรเพิ่มเติม ซึ่งสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะมาใช้กับโปรแกรม Cubase นะผมซึ่งเป็นโปรแกรมที่ผมถนัด แต่สำหรับใครที่ใช้ Pro Tools Logic อะไรเงี้ยก็สามารถ adapt ในการ setting ของผมไปดูได้นะครับผมก่อนอื่นก่อนใดนะผมไปดูก่อนว่าภายในกล่องเจ้านี้มีอะไรมาให้บ้างนะครับผมซึ่งแน่นอนครับผมภายในกล่องเนี่ยก็จะมีเจ้า Faderport สิบหกนะผมตัวขนาดใหญ่เลย ต่อมานะผมก็จะมีในส่วนของ ยู เอส บี นะผมเป็นการเชื่อมต่อเข้าคอมพิวเตอร์ ต่อมานะผมมี ดี ซี adapter นะครับผมแล้วก็สายเชื่อมต่อเพื่อจ่ายไฟเลี้ยงนั่นเอง และสุดท้ายนะผมภายในกล่องนะผมก็จะมี user manual นะผมนี่คือทั้งหมดภายในกล่องของเจ้า PreSonus Fader สิบหก นะครับผมในส่วนของ detail feature ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมขอไปลงเจาะพร้อมกับการใช้งานของเจ้า Fader สิบหก เลยแล้วกันนะครับผมไปไปดูกันสำหรับ part นี้ผมผมจะมาแนะนำวิธีการ Set up Faderport สิบหก นะผมเข้ากับโปรแกรม ดี เอ ดับเบิลยู นะผมอย่างที่บอกไปนะผมผมใช้โปรแกรม Cubase เนาะก็จะ Set up เข้ากับโปรแกรม Cubase ก่อนอื่นก็ได้นะผมเข้ามากดปุ่ม Select นะผมที่ Channel หนึ่ง Channel สอง นี้นะครับกดค้างไว้แล้วทำการกดปุ่มเปิดเครื่องรอสักครู่ก็จะมี setting ต่างๆ ขึ้นมานะผมเราเข้าไปในส่วนของ Setup กดไปปุ๊บเราสามารถจูน fader ได้ เราสามารถตั้ง Touch Sensitivity ได้ รวมไปถึงเราสามารถ test แบบนี้ ได้นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่เจ๋งแล้วก็ สวยงามมากๆ หลักๆเนี่ยเวลาเราจะ set up เข้ากับโปรแกรมนะผม อันดับแรกที่เราจะเปิดโปรแกรมเลยเนี่ยเราต้องมาเซตในส่วนของ เอ็ม ซี ยู นะผมให้เลือกเป็นแบบ Cubase ก่อนนะผม ใครจะใช้ Logic ก็เลือกเป็น Logic ก็ได้ ใครใช้ Sonar ก็เลือกเป็น Sonar ใครใช้ Studio One ก็เลือกเป็น Studio One ส่วนผมเนี่ยก็ใช้ในส่วนของโปรแกรม Cubase Set up เรียบร้อยเรากด Exit แล้วเราก็เข้าไปในส่วนของโปรแกรม Cubase ได้เลยนะครับ เมื่อเราเข้ามาในส่วนของโปรแกรม Cubase เรียบร้อยแล้วผม ก็ให้เข้ามาสู่ Studio เราก็เลือก Studio Setup จากนั้นเราจะเข้ามาอยู่ในหน้าของ MIDI Port Setup นะผม เราจะเห็นว่า PreSonus เอฟ พี สิบหก Port หนึ่ง และ Port สองผมก็จะขึ้นมา ก็สำหรับบางคนอาจจะเป็นชื่ออื่นก็ไม่ต้องตกใจนะผม ให้มันขึ้นว่ามี หนึ่ง และ สอง แล้วกัน ให้เราทำการติ๊กออกนะผมให้มันเป็น inactive นะฮะ จากนั้นให้เราทำการกดบวกเราเลือกเป็น Mackie Control Mackie Control เนี่ยมันจะ select port สองนะผมทั้งภาค in และภาค out นะผม หนึ่ง ตัวนะ แล้วต่อมาเราก็สร้าง Mackie Control อีก หนึ่ง ชุด ให้เป็น PreSonus เอฟ พี สิบหก port หนึ่ง ทั้งภาค in และภาค out เช่นเดียวกัน ทีนี้เราก็พร้อมสำหรับการที่เราจะเริ่มใช้งานเจ้าโปรแกรม Cubase ควบคู่กับ Faderport เรียบร้อยแล้วนะฮะ ผมขออธิบายในส่วนของปุ่มต่างๆเลยแล้วกันนะครับผมข้างล่างเนี่ยก็จะมีปุ่ม Play แล้วก็มีปุ่ม stop ตรงนี้นะครับ ปุ่ม record ถ้าคุณอยู่ใน track ไหนเนี่ย สมมติคุณ select สัก track หนึ่งแล้วก็พอกดปุ่มนี้ปุ๊บ มันจะเริ่มในการ record ทันทีนะครับผม แล้วก็จะมีปุ่ม loop นะฮะ เวลาเรากดเนี่ยโปรแกรมก็จะขึ้นตามเช่นเดียวกัน มี forward นะครับ backward ผ่านโปรแกรมนี้ได้เลยนะครับ ต่อมาผมขออธิบายในส่วนข้างบนหน่อยละกัน ข้างบนเนี่ยก็จะมี channel zoom scroll back master click session marker channel เนี่ยก็ไม่มีอะไร มันก็จะเป็นการขยับ fader นะผมไปตาม channel ต่างๆ ทีละหนึ่งนะครับ ในส่วนของ master ในตอนนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับผม แต่ตอนนี้ track ผมอาจจะพอดีก็เลยยังไม่ได้นะครับ ต่อมาในส่วนของ zoom zoom แล้วก็ทำการหมุน scroll เนี่ยก็เป็นการขยับ ต่อมาในส่วนของ bank bank เนี่ยก็จะเป็นการขยับ fader ทั้งหมดไป แปด Channel นะครับผม จะสังเกตได้ว่าข้างล่างเนี่ยจะมีแถบขาวๆตรงนี้ใช่ไหม เราสามารถกดมันจะขยับไปแบบนี้นั่นเองนะครับ มีประมาณเท่านี้นะครับผมในส่วนของข้างล่าง ในส่วนของคลิกเนี่ยก็ยังไม่ได้ตั้งอะไรไว้นะครับผม ก็จะเป็นการเปิด metronome นั่นเอง Session ก็สามารถขยับ จะต่างจากในส่วนของ scroll นิดหนึ่งนะ มันจะมีเสียงออกมาด้วยนะครับผม marker สมมติว่าผมทำ mark ในส่วนของโปรแกรมไว้ มันก็จะขยับไปทีละ mark เลย ต่อมาผมคุณจะเห็นมันจะมี เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม เอฟ สี่ เอฟ ห้า หก เจ็ด แปด ข้างล่างนี้ผม เมื่อเวลาเรากด shift แล้วกดปุ่มต่างๆเนี่ย มันก็จะเป็นการเปิดใช้งานในส่วนของข้างล่างนะผม ซึ่งจะเป็นการ set up ไว้ในส่วนของ configuration ใน Cubase นะผม อ่ะ ผมจะทำการเปิดอ่า Mix Console ขึ้นมา เราจะเห็นคำว่า configuration ตรงนี้ เราสามารถ add configuration อ่าสมมติว่าผมตั้ง configuration ที่ หนึ่ง ไว้ สร้างขึ้นมาแล้วเราสามารถติ๊กพวกนี้ออกได้ผมสมมติว่าคุณอยากจะทำแบบเร็วๆ สมมติว่าผมเอา input channel ออก effect channel ออก วี ซี เอ fader ออก แล้วสมมติว่าผมสร้าง configuration ที่ สอง มา ปุ๊บแล้วผมเอาทุกอย่างกลับคืนมา เมื่อเวลาผมกด Shift เอฟ หนึ่ง มันจะกลายเป็นกลับไป configuration ที่หนึ่งนะฮะ กดไป เอฟ สอง ก็จะไปอยู่ในส่วนของ configuration ที่สอง นะครับ ซึ่ง configuration ที่ สอง ที่เราตั้งไว้เนี่ยก็คือไม่มี input channel แล้วก็ effect channel วี เอ ซี channel เนาะ มาในส่วนของข้างบนบ้าง ข้างบนก็จะมีข้างล่างเนี่ยมี save redo undo user หนึ่ง สอง สาม ตัวนี้ไม่ได้ใส่ใจมากก็คือการ save การ redo ย้อนกลับที่เราทำพลาดนะครับ undo คือย้อนกลับข้างหน้า อยากต้องการทำ automation level ต่างๆ เราก็สามารถทำไลฟ์แล้วก็หมุนพวกนี้ได้ หรือรวมไปถึงในการ read อย่างเดียวก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมมาในส่วนของข้างบนมากข้างบนเนี่ยก็จะอยู่ในส่วนของ track นะฮะ track ก็อย่างที่เราใช้กันนะผมก็จะมีการปรับ fader ต่างๆ ตามนี้เลยมันก็จะขึ้นตาม channel ต่างๆเนาะ Edit plugin เนี่ยก็สามารถปรับแต่ง อี คิว ต่างๆ ได้นะผมหรือเราสามารถใช้ plugin ที่เป็น วี เอส ที ต่างๆ เพื่อการปรับแต่งผ่านเจ้า Faderport ตรงนี้ได้เลยนะผม จากนั้นเราสามารถ send ต่างๆ เวลาเราสร้าง channel ที่เป็น reverb อะไรขึ้นมาสามารถ send ไปตาม channel ต่างๆ ผ่านปุ่มนี้แล้วก็ select ได้เลยนะฮะ ต่อมาก็คือ pan เลือก pan ซ้ายขวานั่นเอง จากตรงนี้ จี ที อาร์ แอล จี ที อาร์ อาร์ นะครับ ก็คือกีตาร์ซ้ายขวาผมเอง ถ้าผมลงล่างสุดเนี่ยก็คือ ลงไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ด้านซ้ายสุดเลย บนสุดเนี่ยก็คือไปขวาสุด ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย หรือวิธีการหนึ่งเรากดเข้าไป track แล้วเราก็ เลือก select ที่เราอยากจะ pan แล้วก็หมุนตรงนี้ก็ได้ จะ pan ให้เหมือนกันนะครับส่วนของตรงนี้ผมขอข้ามแล้วกันก็ไม่ได้มีอะไรมาก ผมก็มีในส่วนของ input มิดี้ output effect นะครับผม user มี audio วี ไอ bus วี ซี เอ ต่างๆ ต่อมาข้างล่างก็มีปุ่ม select นะผมก็เป็นการ select track ต่างๆ แบบ ที่เราเห็นกันในนี้เลยนะฮะ ข้างล่างก็มีปุ่ม mute solo สมมติว่าผมค้างไว้อย่างนี้ เราด้านข้างของปุ่ม mute solo เนี่ยจะมี solo clear นะครับผมแล้วก็กดเป็นที channel ต่างๆที่เรากด solo ไว้เนี่ยก็จะทำการเคลียร์ออกทันที รวมไปถึง mute นะครับผมสมมติผม mute หลายๆ channel ทำการ mute clear นี้ มันก็จะทำการออกหมด ส่วนข้างบนนะผมก็จะเป็นในส่วนของ เอ อาร์ เอ็ม นะฮะ ก็จะเป็นส่วนในการ select เพื่อในการบันทึก track แล้วเราทำการกด record ตรงนี้ก็จะเป็นการบันทึกทีเดียวหลาย ๆ อัน ก็เป็นการ select เพื่อบันทึกนั่นเอง ข้างล่างก็ไม่มีอะไรครับ เป็น bypass macro link เบื้องต้นเนี่ยก็คือการใช้งานคร่าวๆมันก็ประมาณนี้ผม
มาดูด้านหลังกันบ้างผมขอเริ่มจากซ้ายสุดก่อนเลย ซ้ายสุดผมจะเป็นปุ่ม power นะผมเปิดปิดเครื่อง ต่อมานะผมก็คือ ดี ซี in ขยับต่อมานะผมเป็น foot switch และสุดท้ายพอร์ต ยู เอส บี Type B ครับ
ก็เป็นยังไงบ้างผมสำหรับเจ้า Faderport สิบหก นะผมต้องบอกว่าเราแทบจะไม่ต้องใช้เมาส์ในการ control แล้วผมสามารถ control ผ่านเจ้าตัวนี้เนี่ยได้หมดเลยนะผมผ่านโปรแกรม DAW ไม่ว่าจะเป็นการ control ปรับแต่ง track ต่างๆนะผมรวมไปถึงการปรับแต่ง plugin ต่างๆนะก็ถือว่าสะดวกมากๆนะผมในการใช้งาน ก็สำหรับใครนะผมที่สนใจเจ้า PreSonus Faderport สิบหก ตัวนี้นะผมหรือซีรีส์อื่นๆก็ตามนะผมก็สามารถเข้ามาได้ที่ร้าน Millionhead Pro-Audio ผมอยู่ที่ซอยรามคำแหงยี่สิบสี่แยกสามสิบอยู่ข้างกับมหาวิทยาลัยเอแบคอัสสัมชัญหัวหมาก หรืออยู่เยื้องกับสนามราชมังคลากีฬาสถาน แต่ถ้าใครไม่สะดวกผมทางเราก็จะมีบริการสั่งซื้อออนไลน์เช่นเดียวกันนะผมไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ แอด Instagram หรือโทรมาก็ได้ผมที่ขึ้นอยู่ตามข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันสำหรับ Faderport สิบหก นะผมเพราะว่าทางร้านเราเนี่ยก็ใช้กันอยู่ประจำในห้องสตูดิโอตรงนี้เลยนะครับ ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ